สวัสดีครับ ทุกคนจำสร้อยคอได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นะครับสร้อยคอก็ได้มาแล้วนะครับ ซึ่งแมปตอนนี้นะครับก็ได้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และ จะหลังจากที่แมปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เปิดมานะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนรับของฟรีเลยนะครับ ทุกคนต้องรีบทำตามผมเลยนะครับ ทุกคนสามารถใช้แอป PeerTuber ได้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมนะครับจะสอนทำไว้นะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ อันนี้ทุกคนจะต้องทุกคนนะครับจะต้องไปกดไปที่ รูปแผนที่นะครับ มันมีคำว่าแผนที่อยู่แล้วเราแล้วทุกคนนะครับจะเห็น แผ่นแผ่นแป้งแล้วก็ลิปสติกนะครับ เป็น beauty นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปเลยนะครับ แล้วคือเราก็ต้องรอก่อนนะครับ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ คือเราครับก็จะสามารถแล้วคือเราครับก็ไปที่คำว่าโดดเด่นนะครับ อันนี้คือหาไม่ยากเลยนะ แล้วคือเราก็สามารถดูได้เลยนะ ซึ่ง ซึ่งคืออะไรไหมก็คือทุกคนต้องกดไปที่ร่ม แล้วกดไปที่สร้อยคอ สัตว์ฤดูหนาวคาวาอินะ ซึ่งตอนนี้ยังมีอยู่ แล้วทุกคน ตอนนี้ครับ ผมก็สิบสมบูรณ์แล้วนะ แล้วคือ แล้วคือทุกคนนะ จะต้องเข้าแมปสามอันนี้ โอ้ยจอดับ ให้ทุกคนนะครับ เข้าแมปสามอันนี้นะ เป็นแบบ เป็นแบบอันนี้ครับ แต่งตัวเพื่อสร้างความประทับใจแล้ว แล้วก็ แล้วก็เอาช็อป แล้วก็ แล้วก็อันนี้ครับแบบนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับ เข้ามาใน ให้ทุกคนเข้ามาใน beauty แล้วมีคำว่าโดดเด่นอยู่นะครับ ให้ทุกคนแปลไทยได้เลยนะครับ ซึ่งให้ทุกคนนะ ซึ่งทุกคนนะครับ ไม่ต้อง ให้ทุกคนนะครับ เข้า map ทุกอันนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ก็จะต้อง พอถ้าพอทุกคนนะครับ เข้า map นะครับ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวนะทำไมเข้า map ไม่ได้ นี่ครับ เนี่ยครับ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีอย่างนี้อยู่ครับ ให้เรานะครับ กดรูปดาวก่อนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ถ้าเป็นสีดำก็คือกดแล้วนะครับ แล้วเราก็กดตรงรูป แล้วเราก็สามารถกดตรงรูปสามเหลี่ยมได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องยืน เอ เอฟ เค สิบนาทีนะครับ จับเวลาไว้เลยนะครับ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ครับผม ผมอัดคลิปตอนเวลาสองทุ่มนะ ซึ่งไม่ทันแล้ว อ้าวสามทุ่มแล้วดีกว่า ตอนนี้ผมอัดสามทุ่มแล้วนะ ซึ่งทุกคนนะครับจะต้อง ก็คือทุกคนนะ ทำพรุ่งนี้ได้เลย พรุ่งนี้ทำได้เลย เพราะว่าของตอนนี้ยังไม่หมดนะ ตอนนี้เหลือหนึ่งพันแล้วนะ ทุกคนต้องรีบรับเลยนะ